อ้าวทำอะไรครับวันนี้แมทธิว กินนมเหรอ โอ้โหต่างเยอะซะแล้ว อ่า ทักทายหน่อยดิ เร็วทักทายหน่อย แม่นับเงินนับเงินนับเงิน เร็ว แม่ชีวิตครับ <laughs> นอนกินนม แม่ พงเดชครับ <laughs> อย่าลืมชื่อพ่อนะครับพ่อชื่อพงศักดิ์ <laughs> พงเดชพ่อชื่อพงศักดิ์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนะ <laughs> เงียบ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  <laughs>